มันหมอกลงด้วยนี่แหละประเด็นโอ้ยมองไม่เห็นเลย
โอ้โห มองไม่เห็นเลยอ่ะ
เอายังไงวะเนี่ย
อือหือ
โค้งนั่นเนี่ย ต้องจอดเนี่ยหาที่จอด
พอมาใกล้ๆมันก็มองเห็นอยู่
โอ้ยตายแล้วไปไม่ได้นะเนี่ย มองไม่เห็นเลยว่ะ อันนี้คือหมอกมาต้อนรับแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่แน่เราอาจจะเจอทะเลหมอกตอนเย็นก็ได้
<laughs> เอาหายแล้ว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  โอ้เมื่อกี้นี่หมอก เอาสมองไม่เห็นถนนเลย ได้ครึ่งทางแล้วยัง
ยัง อาจบอาเอก
ถึงหมู่บ้านอยู่เลย
มันจะต้องถึงอุทยานอะไรก่อนน่ะ
ทาง